ข่าวแรกครับเป็นเรื่องราวของนางเอกคนสวยครับคุณใบเฟิร์นโอ้โหเรียกว่าสวยจนเป็นพิมพ์นิยมคนนี่เวลาไปทำศัลยกรรมเนี่ยแห่ทำตามคุณใบเฟิร์นกันหมดเลย
คือจะบอกว่าทุกคนคะก่อนหน้านี้เราพูดเป็นมุกพูดเป็นเล่นๆกันนะว่าถ้าเอาเด็ก มาเหยียบท้องลูกเกิดมาจะหน้าเหมือนคนนั้นอันนี้มุกนึงนะอีกแบบนึงคือปริ้นรูปมาอยากได้หน้าแบบนี้ปรากฏว่านี่แหละค่ะศูนย์ศัลยกรรมหลายที่คลินิกหลายพื้นที่บอกว่าหน้าน้องใบเฟิร์นมีคนอยากทำเหมือนมากๆแล้วก็เยอะจริงๆนะไปเจอใบเฟิร์นภูมิใจไหมกับเรื่องนี้เชิญค่ะ
ครับ ใช่ครับคุณใบเฟิร์นครับ
รู้สึกไงบ้างคะกับใบเฟิร์นไอดอลค่ะ
ก็ดีใจค่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็ตามสบายเลยค่ะ
เอาไปใช้ได้
ใช้ได้ค่ะใช้ได้ ก็ถ้าทุกคนชอบก็ดีใจค่ะ ก็ตามสะดวกเลยค่ะ
เราดีใจไหมที่เขาเอา บล็อกหน้าเราอ่ะ
ต้นแบบ ความสวย
เขาอาจจะยังไม่เห็นเราหน้าสดอะไรอย่างงี้
หน้าสดเราก็รอด
อ๋อ ล่าสุดเราก็รอดเถอะ
ก็ไม่ใช่ว่ารอด ก็ดีใจที่ทุกคนชอบค่ะ ก็เฟิร์นว่าก็เช็คข้อมูลให้ดีๆเนาะเฟิร์นว่าศัลยกรรมบางทีมันก็ถ้าดีก็ดีไปอะไรอย่างเงี้ยคนรอบตัวก็จะพูดนะ แต่ถ้าก็เช็คข้อมูลให้ดีค่ะเฟิร์นสนับสนุนค่ะ ให้ทุกคนสวย
มันยังอยากทำอะไรกับ ใบหน้าตัวเองอีกไหมคะ
ไม่ค่อยแล้วค่ะ ก็พูดชัดขึ้นมาได้ก็ดีใจมากแล้วค่ะ ใช่แต่เฟิร์นโดนหนักเลยเฟิร์นโดนคอมเมนต์ว่าอุ้ยลิ้นแข็งมาก <laughs> แต่ก็ดีค่ะ
จริงๆอยากจะแก้ตัวอะไรไหมคะ
พูดชัดขึ้นมาแล้วก็ได้ชื่นใจ ไม่แก้ตัวเลยค่ะ
มันแข็งจริง
แข็งจริง เพื่อนรอทุกวันเลย
อธิบายนิดนึงว่าตอนนั้นแข็งเพราะอะไรว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจ
ก็ทำฟันนั่นแหละค่ะ พอถึงช่วงเวลาเสร็จเรียบร้อยก็เลิกแข็งแล้วค่ะ รอเรือพูดได้แล้วค่ะ
อย่างตอนนี้กลับมาพูดถนัดชัดเจนเหมือนเดิม
กรูเลย
นอกจากความเป็นพิมพ์นิยมก็ยอมรับว่าสวยจริงๆเขาบอกว่าสงสัยเขายังไม่เจอหน้าสดพี่เจอหน้าสดไปแล้วพี่ยอมรับเลยทำไมพิมพ์แบบพี่ไม่ค่อยมีคนอยากทำ
มีนะแถวบ้านผมมีคลินิกเอารูปพี่ตุ๊กกี้แปะไว้แบบว่าทำศัลยกรรมอ่ะแต่ตอนนี้ปิดไปแล้ว
เขาปิดชั่วคราว
ปรับปรุง
<laughs> น่ารักและสวยมากนี่เป็นงานที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ mermaid อะ คือต้องคู่ควร
ภาพยนตร์เรื่องใหม่
ใช่ต้องคู่ควรและเหมาะสมมากเลยนะที่ไปเป็นแบบที่ไปงาน่เนี้ยเนี่ยใบเฟิร์นน่ารักมากเลยนะคะจ้า
ใช